ถ้าจะบอกว่าเปลี่ยนเทรนมาในทางลงคือจะต้องหลุดรับสุดท้ายตรงนี้ ผมวางรับสุดท้ายไว้ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นตอนนี้ลงมาสังเกตให้ดีว่าโอเคแหละเราให้น้ำหนักภาพหลักมาทางเทรนของการ sideway up อยู่ เพราะนั้น ลงมาย่อก็ถูกเข้าซื้อครับ ย่อลงมาก็ถูกเข้าซื้อ เพราะนั้นมีโอกาสครับที่จะ sideway กลับมาเล่นในโซนด้านบนได้นะครับ ยังหวังว่าจะยังมีแรงซื้อแล้วก็พาขึ้นมาถึง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสอง อยู่นะครับนะ อันนี้จะเป็นเป้าหมายสำหรับ ยู เจ ครับ ในสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะ ผมยังไม่อยากพูดสำหรับ ยู เจ นะครับ เทรนด์มันไม่แข็งแรงนะครับ มีโอกาสจะ sideway ในกรอบนี้ออกไปเรื่อยๆแหละ นะครับ เอาไว้มันตั้งเทรนด์มาได้แบบเห็นชัดเจน ตอนนี้ผมก็ยังมอง sideway ขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆ เอาเล่นเป็นแบบ ขออนุญาตเริ่มจากในส่วนของ ยู เอส อ่า อี ยู ขออภัยครับ อี ยู ครับ มาเริ่มกันที่ในส่วนของ อี ยู อ่า ในส่วนของ อี ยู นะครับ เรายังมองว่ายังเป็นเทรนด์นี้อยู่ ใครตามช่องอยู่ น่าจะ พอทราบกันดี อี ยู มีส่วนมีปัจจัยกับทองคำด้วยเช่นกันนะครับ ถ้า อี ยู ปรับตัวลง มีโอกาสที่ทองจะลงด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นควรทราบไว้นะครับ เกี่ยวกับค่าเงินหรือการ ตัวค่าเงินต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นยูโรมีส่วนมีปัจจัยนะครับ นะซึ่ง ถ้าเกิดยูโรปรับตัวลง ทองมีผลนะครับ เป้าหมายของ อี ยู อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก ครับ เป้าหมายตรงนี้ครับ สัญญาณที่มาจบมาในสัปดาห์ล่าสุดบ่งบอกมีความน่าจะเป็นว่าจะปรับตัวลงมาต่อนะครับ เพราะนั้นด้วยภาพที่มองอยู่เนี่ย ผมมองว่ามีโอกาสจะเป็น super strong trend ได้ หลายคนที่เทรดด้วย indicator อาจจะรู้จักมันในนามของ super sto คนที่เทรดในเรื่องของ trend line อาจจะรู้จักมันในเรื่องของ speed line ที่ผมมองว่าอาจจะเกิดขึ้นในภาพของ day นะครับ แต่ผมไม่ได้ถึงขนาดใช้เทรนในตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เทรด time frame ระดับ week กันอยู่แล้วนะครับนะ มีบ้างแต่น้อยครับนะ นะครับ เพราะฉะนั้นยังมองว่ามีโอกาสครับไหลต่อ หนึ่งจุดหนึ่งหก ครับสำหรับยูโรฝากกันไว้ในภาพสัปดาห์หน้านะครับ คืออาจจะใช้เวลา สอง สัปดาห์ก็ได้นะ แต่ภาพตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีโอกาสลงครับ ต่ออาจจะอีก หนึ่ง สอง หรือ สาม วีคข้างหน้า เทคเป้า หนึ่งจุดหนึ่งหก ได้นะครับ แล้วสัญญาณจบล่าสุด มีโอกาสจะปรับตัวลงต่ำกว่าราคาปัจจุบันได้นะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสครับในไม่นานเท่าไหร่นะครับ และ ถ้าทดสอบแล้วหลุดอ่ะนี่แหละเรื่องใหญ่ครับ ถ้าทดสอบแล้วหลุดยาวครับ เจอกันตรงไหนดีครับอ่ะถ้ามองด้วยสายตาประเมินคร่าวๆก็แถวนี้ หนึ่งจุดหนึ่งสอง หนึ่งจุดหนึ่งสาม ประมาณนี้ แต่จริงๆผมไม่อยากจะเห็นว่าผมไม่ค่อยวางเป้าเท่าไหร่ไม่ค่อยเห็นผมพูดถึงเรื่องของเป้าสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเอาจริงๆเรากำหนดมันไม่ได้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะ เรากำหนดไม่ได้ครับสมมุติถ้าเกิดมันเล่นเทรนนี้มาจริงๆย่อ พักย่อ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 พักเผลอเผลอไปเผลอไปเผลอมาครับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เป็นไปได้ไหมได้ครับเพราะฉะนั้นผมถึงไม่อยากวางเป้าที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เพราะผมวางไปก็ไม่ได้ action อะไรเอาจริงๆไหม ให้มาสวน buy แล้วรอกลับเทรนเหรอไม่ไม่มีทางครับ ผมจะกลับมาเล่นหน้า buy ก็ต่อเมื่อเห็นเทรนขาขึ้นแล้วเท่านั้น นะเพราะนั้นตราบใดที่เล่นกับเทรนนี้ลงมาเรื่อยๆครับ ไม่ต้องมาคุยเรื่องของภาพการขึ้นเด็ดขาดครับ เพราะเทรนมันลงอ่ะแล้วคุณจะไปสวนทำไมอ่ะ ถูกไหม ไอสิ่งเหล่านี้มันจิตปรุงแต่งทั้งนั้นไอตรงนี้แนวรับนะตรงนี้แนวรับนะจิตปรุงแต่งล้วนๆเลยครับ ถูกไหม เพราะมันมาแล้วมันอาจจะ sideway ติดแล้วทะลุลงไปก็ได้ไงก็เราเล่นกับเทรนนี้ถูกปะ นะครับถ้าคุณลงมารับดื้อๆมารับอยู่เฉยๆมารับเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณอาจจะเล่นถือแบบเป็นปีๆหรือเปล่าถ้าถ้าถือเป็นปีๆแล้วย่อมาแล้วรับวางกลยุทธ์ เป็น closed system แบบกริดแบบเนี้ยอ่ะได้ ถูกไหม มันคนละกลยุทธ์กันครับ นะแต่ผมว่าแค่นี้เอาแค่เทรนลงมาตรงนี้นี่ก็ยาวตายแล้วครับ กรอบตรงนี้เห็นไหมครับกรอบระยะนี้คือหนึ่งปีนะครับตอนนี้เราเปิดภาพวีกันอยู่นะ นี่คือกรอบหนึ่งปีนะครับ นะฝากเอาไว้ครับ อันนี้เป็นมุมมองสำหรับยูโรครับ มาดูกันในส่วนของ ยู เจ ครับผม สักครู่หนึ่งนะครับ ยู เจ ที่กำลังตามกันอยู่ครับ Sideway up Sideway up Sideway จริงๆครับในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาไม่แทบไม่ขยับเลยครับแทบจะอยู่ที่เดิมเลยกรอบแคบมากๆนะครับ แต่เอาล่ะ มันคือ sideway up ครับ ถ้าจะบอกว่าเปลี่ยนเทรนมาในทางลงคือจะต้องหลุดรับสุดท้ายตรงนี้ผมวางรับสุดท้ายไว้ตรงนี้นะครับเพราะนั้นตอนนี้ลงมาสังเกตให้ดีว่าโอเคแหละเราให้น้ำหนักภาพหลักมาทางเทรนของการ sideway up อยู่เพราะนั้น ลงมาย่อก็ถูกเข้าซื้อครับย่อลงมาก็ถูกเข้าซื้อเพราะนั้นมีโอกาสครับที่จะ sideway กลับมาเล่นในโซนด้านบนได้นะครับยังหวังว่าจะยังมีแรงซื้อแล้วก็พาขึ้นมาถึง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสอง อยู่นะครับนะอันนี้จะเป็นเป้าหมายสำหรับ ยู เจ ครับในสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะผมยังไม่อยากพูดสำหรับ ยู เจ นะครับเทรนด์มันไม่แข็งแรงนะครับมีโอกาสจะ sideway ในกรอบนี้ออกไปเรื่อยๆแหละ นะครับ เอาไว้มันตั้งเทรนด์มาได้แบบเห็นชัดเจนตอนนี้ผมก็ยังมอง sideway ขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆเอาเล่นเป็นแบบนี้ไปแล้วกัน เพราะถ้าเกิดให้มองภาพ week ต่อ week ไม่ได้ครับ ดู week ต่อ week เนี่ยมัน sideway จัดเลยครับนะเพราะนั้นมองในกรอบนี้เล่นไปเรื่อยๆครับตราบใดที่ยังไม่หลุดย่อลงมาต่ำๆซื้อย่อลงมาต่ำๆซื้อไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เล่นกลยุทธ์ sideway up ไปครับนะ มาดูกันในส่วนของ จี เจ นะครับ จี เจ ภาพรวมยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาขึ้นอยู่นะครับ แม้จะมีการพักฐาน sideway ลงมาอยู่บ้างในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมา แต่มองเทรนด์หลักผมยังให้น้ำหนักไปในทิศทางขาขึ้นอยู่ เพราะนั้นหาจังหวะย่อมาซื้อครับ ย่อมาซื้อแล้วก็ตรงนี้คือแนวขาดทุนจุดตัดขาดทุน แต่ทีนี้ใครจะวางกลยุทธ์ตรงไหนอะไรยังไงหาจุดเข้าตรงไหน อันนี้ส่วนตัวนะครับนะผมขอมองภาพรวมยาวๆแล้วกัน นะใครสนใจตัวไหนเป็นพิเศษก็มาสอบถามกันในกลุ่มแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะได้อัปเดตให้เป็นตัวตัวไปแล้วกันนะ ในภาพของ week เนี่ยเทรนยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่เทรนที่เพิ่งจบมาไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับ ปิดตัวแดงลงมานะครับ เพราะนั้นในสัปดาห์หน้าอาจจะ sideway ติดติดแถวนี้ครับนะติดติดอยู่แถวนี้อาจจะ sideway ติดติดแถวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันช่วงปลายเดือนนะครับ หรือเดือนหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้ออกมาคือจบครับ ทุกอย่างจบ อันนี้คือทุกอย่างจบครับสำหรับเทรนที่เราตีกันมาตรงนี้ อาจจะต้องมาเล่นเทรนใหม่กันฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตกันในภาพของระหว่างวันกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีภาพของวันตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่า ผมเห็นสัญญาณตัวนี้เบรกขึ้นมานั่นหมายความว่าเทรนตัวนี้มันเริ่มอ่อนแรงแล้วนะครับ ความแข็งแรงมันน้อยลงแล้ว เพราะนั้นมีโอกาสที่จะกระชากกลับขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะ เดี๋ยวไปลง detail กันอีกทีหนึ่งวันจันทร์อังคารอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ มาที่ในส่วนของ จี เอ ครับปอนออสเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมติดตามอยู่แล้วบอกว่าเป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งครับ เป็นเทรนในทิศทางที่ปรับตัวเป็นขาขึ้นแล้วมีโอกาสที่จะวิ่งแบบ strong trend ครับ จี เอ ปอนออสเป็นตัวที่น่าสนใจสำหรับการเล่นแบบ follow trend ฝากไว้ติดตามครับ แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาปิดบวกมาด้วย นะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสครับไปแบบนี้ได้ครับ แต่ประเด็นมันจะมีอยู่ว่าจะ strong ขนาดนี้ไหม หรือจะเล่นแค่เทรนนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ต้องติดตามครับ ถ้ามันจะ strong จริงมันต้อง break high break high แบบกระชากแรงๆครับ คือวิ่งพุ่งขึ้นมาเลยครับ แบบนี้ แต่ถ้าเกิดพุ่งไม่แรงย่อครับพักแบบนี้ อันนี้ก็จะมาในทรงนี้นะครับงั้นเดี๋ยวต้องติดตามครับ แต่ถ้ามันได้วิ่งแล้ว ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่วิ่งแล้วแบบค่อนข้างแข็งแรง มีจังหวะย่อพักซื้อแบบเนี้ย เหมือนทองที่เราตามกันแบบช่วงช่วงที่ผมยกตัวอย่างให้ดูครับสองสามเดือนที่ขึ้นมาแล้วแบบขึ้นมาแบบเนี้ย แล้วมันขึ้นมันก็มักจะขึ้นแบบนั้นนะมันจะมีทรงอ่ะ มันไม่ได้แบบ อยู่ๆกระชากทิ้งเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีไหมกระชากทิ้งแบบนี้กระชากทิ้งกระชากทิ้งแบบนี้หาจังหวะไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดแบบเป็นจังหวะแบบนี้อ่ะย่อได้เห็นได้เก็บมันบ้างนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ติดตามนะครับสำหรับปอนออสนะที่หยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ มาที่ในส่วนของออสนิวซีแลนด์ครับ ตอนนี้ผมมองว่าราคาเนี่ยปรับตัวลงมาเรื่อยๆปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็คิดว่าจะยังไหลลงมาได้เรื่อยๆอยู่นะครับมองภาพของ week กันสักนิดนึงไหลไปตรงไหนครับสิ่งหนึ่งที่ผมคุยเอาไว้ สำหรับออสนิวซีแลนด์ ใครที่ตามกันทุกวันทุกวันสำหรับค่าเงินนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยที่ผมให้ระวัง และจบมาถูกซื้อมาแบบนี้ ระวังแรงสวนครับ อยู่ๆฉันอยากจะสวนขึ้นมาเลยได้ไหมได้ครับ แต่มันยังมีจังหวะยังมีเทรนด์ให้ follow อยู่เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันในภาพวัน นะครับแต่ผมยังมองว่า ถ้ามองภาพ week เริ่มไม่ดีละถอยถอยก่อน นะครับสำหรับภาพ week ใครเล่นภาพ week ถอยก่อนนะครับนะเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะครับขออภัยครับก็ตอนนี้ยังมองว่ายังมีโอกาสที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาตรงนี้กันได้นะครับสำหรับออสนิวซีแลนด์นะ มากันที่ในส่วนของยูโรนิวซีแลนด์ครับยูโรนิวซีแลนด์ในภาพ week น่าสนใจครับ น่าสนใจยังไงครับภาพนี้ครับ สังเกตดูตอนนี้มันมีการ break trend ถูกไหม ฝั่งนี้ตอนนี้มีการ break trend เหมือนกันครับแล้ว break แล้วมันวิ่งขนาดไหนดูครับเห็นในนี้เหมือนไม่เท่าไหร่ครับตรงนี้ครับเห็นไหมแล้วมัน break ลงมาครับระยะนี้เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่น จุดครับ เพราะฉะนั้นสำหรับยูโรนิวซีแลนด์ผมคิดว่าจะเกิดการตั้งฐานใหม่ตรงนี้ เป็นฐานการลงใหม่ ทำ low ใหม่และจะไหลลงมาด้านล่างอีกราวๆ หนึ่งหมื่น จุดครับก็ฝากไว้ติดตามสำหรับยูโรนิวซีแลนด์และบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้นะครับก็ใครสำหรับก็ที่รับชมกันอยู่ก็หากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มก็กดลิงก์กันเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องฝากกันไว้เท่านี้ สำหรับท่านที่รับชมกันอยู่ ทั้งบน Facebook YouTube หากมารับชมกันครั้งแรกยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับ แล้วก็ไม่พลาดเนื้อหาไลฟ์ดีๆแบบนี้กันด้วย นะและหากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับอย่าลืมแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นทองคำ ค่าเงิน หรือคริปโตนะครับ ก็บนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับและหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์ทัศนคติเรื่องการวางแผนการเงิน อย่าลืมครับ กดลิงก์เข้ากลุ่มเข้ามาร่วมพูดคุยกับเรากันได้นะครับโดยที่ลิงก์เข้ากลุ่มหากท่านที่รับชมผ่านทางไลฟ์ ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับหากรับชมกันย้อนหลัง สามารถกดลิงก์จากรายละเอียดวิดีโอกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ ในไลฟ์หน้า หรือใครที่รอรับชมผ่านทาง YouTube ไว้เจอ กันในบทวิเคราะห์หน้าขอบคุณครับ